เดี๋ยวลองใหม่ ลองใหม่ สวัสดีนะคะ มาดามทิพย์แฟมิลี่นะคะ เราก็มาดูกระเป๋านะคะ เมื่อกี้ภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่โอเคไหมไม่รู้นะ ลองดู ลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหม เก็บ เก็บกระเป๋า ตอนนี้ก็ต้องหลายๆอย่างเนาะ ของอยู่ใน มันอยู่ในห้องลูกชายเขา น้ำต้องเตรียมพร้อมค่ะ เราไม่ได้ดื่มเหล้าดื่มอะไรกับเขา มันจะใหญ่เกินไปไหมไม่รู้นะกระเป๋า ใหญ่เกินไปไหมอะ คือมันใหญ่ ใหญ่เกินไปไหม <laughs> แบบว่าช่วงหน้าหนาวด้วยต้อง แต่เนี้ยมันสะดวกมากเลย มันไม่ได้แพงนะ แต่ว่ามันโอเคสำหรับการสะพายการเวลาที่เราไปไหนมาไหนอ่ะ มันสะดวกมากเลยใบเนี้ย ชอบตรงที่ว่ามันกำลังดีกำลังเหมาะกับเรา เวลาเราไปไหนมาไหนแล้วมันสะดวก อันนี้มันใหญ่เกินไปอ่ะ แต่อันนี้มันใช้นาน รู้สึกจะหลายเดือนแล้วตั้งแต่กรกฎาเออใช่กรกฎา กรกฎาสิงหากันยา สามเดือน แต่มันโอเคมากเลยสำหรับที่เราสะพายไปไหนมาไหน อันนี้สองยูโร อันนี้สำหรับเวลาที่ไปวันเล็กๆสำหรับว่าไม่ไปไม่ไม่ไปไหนไกล เพราะถ้าไปไหนไกลต้องใบใหญ่ๆ ของเยอะ สัมภาระเยอะ มันก็เลยต้องหยิบเยอะหน่อยนึง อันนี้มันใช้นานแล้วเปลี่ยนซะหน่อย ของนานแล้วต้องเปลี่ยน <laughs> พวกหน้ากากอะไรอย่างเงี้ย เอาของที่จำเป็นที่ต้องใช้ เป็นคนที่ต้องติดหน้ากากได้กลิ่นอะไรไม่ได้ เพราะว่าที่นี่นะ เวลาไปห้องน้ำที่ไปอะไรนะต้องใช้ โอ้ วันนั้นไป เดี๋ยวค่อยเล่าเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปหน้าจะเล่าให้ฟัง <laughs> มีตอนต่อไป มีคลิปต่อไปเรื่อยๆ เวลาไปห้องน้ำไปไหนต้อง ต้องใส่หน้ากากเนาะ บางทีมันแพ้กลิ่นนู่นกลิ่นนี่อะไรเงี้ย เป็นคนที่ได้กลิ่นอะไรไม่ได้ ต้องเตรียมต้องใส่ต้อง ครีม จะเตรียมครีม จะไปซื้อครีม ใหญ่เกินไปไหมไม่รู้นะกระเป๋าเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะใหญ่เกินไปแหละ <laughs> เนี่ยจะไปซื้อครีมอันนี้เตรียมเอาพกติดกระเป๋าตลอดเพราะว่า อยากได้อันนี้ก่อนกลับบ้านจะต้องใช้ ต้องเอาไปด้วย พกพกไปด้วย เผื่อเวลาไปเราก็หาตัวอย่างไม่เจอ ของเยอะมากอะไรนะก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ชา อันนี้ชาชาเนี่ยดีมาก เป็นขมิ้นขมิ้นกับเอ่ออะไรนะ ขมิ้นกับ เขาเรียกอะไรนะอะไรเหลืองๆอ่ะ ขมิ้นชันกับขิงเออ ว่าอะไรเหลืองๆขมิ้นชันกับขิงเวลาพก อันนี้ก็ เผื่อเวลาเราไปซื้ออะไรเงี้ยเจอ โอเคนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย